ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับผม ตอนที่ 9 ใช่ไหมครับตอนที่ 9คอมพิวเตอร์กับครูมิวครับผม วันนี้ยังอยู่ที่โปรแกรม Paint นะครับโปรแกรมวาดรูป วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นการ ใช้รูปเลขาคณิตใช่ไหมครับวันนี้เป็นการลากเส้นตรงแล้วก็เส้นโค้ง นะครับผม สาระสำคัญแล้วก็ความคิดรวบยอดครับผมการลากเส้นตรงครับและเส้นโค้งด้วยโปรแกรม Paint เนี่ยสามารถใช้เครื่องมือต่างๆที่กำหนดไว้นะครับวาดเพื่อใช้วาดแล้วก็ตกแต่งภาพได้อย่างสวยงามนะครับผม เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปวิธีทำกันนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับวันนี้สิ่งที่ครูอยากได้งานนะครับครูอยากได้รูปป่าครับอยากได้รูปป่า แต่ไม่ใช่หมายความว่าวาดป่าทั้งผืนไม่ใช่นะฮะ แต่จริงครูต้องการให้ลูก copy เป็นนะครับป่าเกิดมาจากต้นไม้แค่ ต้นเดียวนะครับไปดูกันครับผม
ดีค่ะ วันนี้ครูจะพามาวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint นะคะ เป็นโปรแกรมที่เด็กๆชอบมาก เพราะว่าใช้วาดรูปได้มากมายเลยนะคะ วันนี้จะพาวาดรูปเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ วิวที่มีสีสันสดใส อันดับแรกนะคะ คุณครูก็เลือกที่ดินสอนะคะ แล้วครูจะมาเลือกสีนะคะ ครูจะเลือกตรงนี้นะคะ Edit Color คุณครูก็จะกดเข้าไป แล้วครูจะหาสีเขียวนะคะ ครูจะเอาแถบนี้เริ่มจากสีเขียวตัวนี้นะคะ กดโอเค แล้วครูจะใช้เส้นตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นเส้นงอๆนะคะ โค้งๆ ครูก็จะกดชิปเพื่อที่แป้นพิมพ์เพื่อเส้นจะได้ตรงนะคะ ลากยาวมา เสร็จแล้วครูก็ดึงตรงนี้ดึงเส้นขึ้นมาให้มันโค้งๆหน่อยนะคะ เอาดินสอมาเก็บตรงนี้นิดนึง เผื่อมันมีช่องว่างมันจะรั่วเวลาเทสี พอได้แล้วนะคะ ต่อไปเราเทสีลงเลยก็ได้นะคะ สีนี่แหละเทลง ได้สีเขียวมาแล้ว เราอยากให้มันมีมิตินะคะ เราจะทำอย่างไร คุณครูก็มาเลือกที่ Edit Color อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณครูก็เลื่อนมาสีข้างล่าง คุณครูอยากได้มันเข้มขึ้นนะคะ เลื่อนลงมาอีกประมาณ 2 ช่อง กดโอเค แล้วครูก็มาเลือกเส้นเดิมนะคะ เส้นโค้งๆ ครูก็ กดชิปยาวมาตรงนี้ เสร็จแล้วคุณครูก็ดึงเส้นขึ้นมา ดึงเส้นขึ้นมานิดนึง ได้แล้ว คุณครูมากดที่ถังสี แล้วก็เทสีที่2ลงไป ต่อไปเลือกอีก เอาแถบเดิมนะคะ แต่ว่าขยับสีลงมาให้สีเข้มขึ้นมานิดนึง โอเค เลือกเส้นโค้งเหมือนเดิมนะคะ กดชิปที่แป้นพิมพ์ ตรงนี้ลากยาวมานะคะ แล้วก็ดึงเส้นโค้งตรงนี้ขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วก็มากดที่ถังสีเทลง โอ้ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่าอะไร เราย้อนคืนตรงนี้ เพราะว่ามันจะต้องมีจุดรั่วนะคะ สำรวจดูสิ ด้านนี้นะ มีรอยรั่ว เราก็เอาดินสอมา ดึงมาให้มันชิดนิดนึงนะคะ ลองดูสิ เสร็จแล้วเราก็เทสีลงไป ได้นะคะ เอาอีกสักเส้นดีไหม สักสีขยับลงมา โอเค เราก็มาเลือกสีนะคะ สีเขียวที่เข้มขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ กดโอเคนะคะ เลือกเส้นโค้งเหมือนเดิม กดชิปที่แป้นพิมพ์ ลากยาวนะคะ ลากยาว แล้วเราดึงขึ้นมาให้มันโค้งเหมือนเดิมนะคะ สำรวจว่าไม่มีจุดรั่วทั้งสองด้าน แล้วเราก็เอาถังสีเทลงไปนะคะ ก็ได้พื้นแล้วพื้นสีเขียว ต่อไป เราจะทำสีท้องฟ้ากันนะคะ เข้ามาที่ Edit Color เพื่อจะได้เลือกสีได้เยอะๆนะคะ เราก็มาดูว่าเราจะเอาสีฟ้าแถบไหน เลือกได้ตามใจชอบแล้วก็ศิลปะของแต่ละคนนะคะ เอาฟ้าแบบไหนดี อ้าว คุณครูจะเอาตรงนี้ เริ่มจากสีฟ้าที่เข้มสักหน่อยนะคะ กดโอเค ครูไม่ใช้เส้นนี้แล้ว คุณครูจะใช้ดินสอนะคะ ครูจะใช้ดินสอวาด ครูก็วาดไปเลยนะคะ โค้งๆไป วาดแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการของเรา เสร็จแล้วคุณครูก็เทสี ลงไป ต่อไปคุณครูก็เลือกสีฟ้าที่2 ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง กดโอเค เอาดินสอ ลากโค้งไปเลยนะคะ โค้งไป เสร็จแล้วคุณครูก็เทสีลงไป เลือกสีฟ้าที่อ่อนลงอีก เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ กดโอเค ใช้ดินสอ ลากไปเลยนะคะ ลากไป เท สีจะอ่อนลงเรื่อยๆ ขยับขึ้นมาอีก กดโอเคนะคะ ใช้ดินสอ คุณครูจะพยายามตรงนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ากลัวมันรั่ว เราจะต้องปิดด้านข้างให้สนิทเลยนะคะ ขีดมา เสร็จแล้วเราก็เทสีลงไป ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เลือกสีฟ้าที่อ่อนลง โอเค อยากได้อีกสักชั้นหนึ่งก็ใช้ดินสอนะคะ วาดไปอีกเลย โค้งไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทสีลงไป สีฟ้าอ่อนๆ สุดท้ายเลยเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะคะ กดโอเค แล้วเราก็เทลงไปนะคะ ตรงนี้เราจะได้พื้นสีเขียว แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นเหมือนกับท้องฟ้า ทีนี้คุณครูจะหาต้นไม้มาประกอบนะคะ มาวาดใส่ตรงนี้ ต้นไม้ ต้นไม้นะคะ ครูก็จะเปิดโปรแกรม Paint อีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะคะ เปิดขึ้นมา อีกหน้าต่างหนึ่ง โดยครูจะมาวาดต้นไม้ ที่หน้านี้นะคะ ขยายนิดนึง คุณครูใช้ดินสอเส้นนะคะ เอาสักขนาดเส้นที่2นะคะ สีดำแล้ว คุณครูก็จะวาดต้นไม้ ลำต้นก่อนนะคะ ลำต้น เราก็วาดไปเลย ขีดไปตามจินตนาการของแต่ละคนนะคะ ต้นไม้มันจะงอๆอยู่แล้วแหละ ไม่เป็นไรนะคะ ลากไป ตรงนี้ไม่ค่อยสวย ลบออกนิดนึง อันนี้คือลำต้นนะคะ ลำต้นของต้นไม้ ขยายดูสิ นะคะ ทีนี้เรามาลงสีต้นไม้ เราก็ มา edit color เลือกสีที่เป็นแถบสีน้ำตาลที่จะมาเป็นลำต้นของต้นไม้ เริ่มจากสีเข้มเหมือนเดิมนะคะ โอเค ครูก็ใช้ดินสอนะคะ ลากลงมา เสร็จแล้วคุณครูก็เอาถังสีเทลงไปนะคะ ครูก็เข้ามาตรงเดิมอีก ขยับขึ้นมาสีอ่อนลงนิดนึง กดโอเคนะคะ ใช้ดินสอ ลากแบ่ง เสร็จแล้วครูก็เทสี ต่อไปเข้ามาอีก ขยับขึ้นมาสีอ่อนลงนิดนึงนะคะ โอเค เทลงไป ได้ลำต้นแล้ว ต่อไปเราจะทำใบไม้นะคะ ครูจะพาทำใบไม้ ครูใช้ดินสอ มาเลือกสีเขียวอีก ครูจะเลือกจากสีเขียวเข้มเข้ม เข้มก่อนนะคะ สีเขียวเข้ม โอเค คุณครูก็จะวาดใบไม้ ง่ายๆไปเลย งอหน่อยนะคะ ตรงนี้ครูก็จะลากแบ่งให้มันได้3สีเหมือนเดิม ลากก่อนข้างล่าง เขียวเข้ม ขยายดูหน่อยนะคะตรงนี้ ไม่ให้มีรอยรั่วอะไรปิดให้หมด ต่อไป เราขยับขึ้นมา เขียวอ่อนลงมานิดนึงนะคะเป็นสีที่2ใช้ดินสอลากลากลากแล้วก็เทสีลงไป ส่วนด้านบนนะคะอยากได้เขียวสว่างหน่อย สว่างสว่าง สว่างคุณครูเอาตรงนี้นะคะ โอเคครูก็เทลงไป อ้าวได้ไหมทีนี้คุณครูจะเอาพุ่มไม้นี้นะคะมาใส่ที่ลำต้นคุณครูก็มาคลิกที่กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะselect นะคะ ครูก็ กด สี่เหลี่ยมล้อมรอบตรงนี้นะคะล้อมรอบเสร็จแล้วคุณครูจะกดนะคะ Ctrl นะคะที่แป้นพิมพ์ลองดูนะถ้าเวลาคุณครูกดแล้วจะเกิดเครื่องหมายอะไรขึ้นพอครูกดปุ๊บเห็นไหมคะจะเกิด รูปเหมือนกับสมอเรือตรงนี้ขึ้นนะคะแล้วคุณครูก็จะคลิกเมาส์นะคะด้านซ้ายแล้วก็ลากเขาพาเขามานะคะเป็นการคัดลอกเอามาแล้วแต่ดูสิมาหมดเลยนะคะมีสีขาวมาด้วยไม่เป็นธรรมชาติคุณครูก็จะมาคลิกที่ select เหมือนเดิม ปล่อย control ออกก่อนนะคะเลื่อนลงมานะคะที่คำว่า transparent นะคะ selection ก็คือทำให้มันโปร่งใสนะคะ เห็นไหมคะโปร่งแล้วครูก็วางลง พอได้แล้วหนึ่งพุ่มคุณครูก็กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดอีกเหมือนเดิม กดลงไปเกิดเครื่องหมายเหมือนสมอเรือพาพุ่มไม้เดินมาพุ่มที่2พุ่มที่3เดินมาเดินมา อยากได้ ขนาดไหนเราก็ทำไปเลยวางไปนะคะเราก็จะได้ต้นไม้แล้ว1ต้น ได้ต้นไม้เสร็จแล้วจะทำไงต่ออย่าลืมนะคะตรงนี้สำคัญมากเลยใช้ประโยชน์ได้มากมายนะคะกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้คุณครูก็จะมาลากรอบต้นไม้ที่ทำเสร็จแล้ว คุณครูก็ อาจจะเลือกคำว่า copy ตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะคลิกขวา copy ก็ได้ได้หมดนะคะเป็นการคัดลอกเสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ เปิดหน้าต่างที่เราวาดไว้เมื่อกี้นะคะตรงนี้ไงเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วคุณครูก็จะมา ตรงไหนเอ่ย มาที่ Home ก่อนเนาะแล้วคุณครูก็จะกดวางตรงนี้ ต้นไม้มาแล้วแต่มาอีกแล้วสี่เหลี่ยมสีขาวมาด้วยหมดเลยเพราะว่ามันอยู่คนละหน้าต่างกันเรายังไม่กดเลือกให้มันโปร่งใส เราก็มากดตรงนี้มาคลิกเครื่องหมายถูกด้านล่าง ต้นไม้โปร่งใสแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาต้นไม้มาวางนะคะวางลงไป ต้นที่1เรากด Ctrl เพื่อเป็นการคัดลอกนะคะ ต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5เราอยากได้ต้นไม้ต้นเล็กๆแซม กด Ctrl เลื่อนมาเสร็จแล้ว เราอย่าเพิ่งวาง เราเอา เมาส์มาชี้ที่มุมขวาบนตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วกดชิปเพราะว่าเราจะย่อต้นไม้ลงให้มันมีอัตราส่วนที่สม่ำเสมอนะคะ เราก็เลื่อนลงมาให้มันเล็กลงได้ต้นไม้เล็กแล้วเราก็พาเขาเดินมาวางตรงนี้ เราอยากได้ต้นที่2นะคะเราอย่าเพิ่งปล่อยเรากด Ctrl ที่แป้นพิมพ์ พาเขาเดินมาต้นที่2กด Ctrl พาเดินมาต้นที่3ต้นที่4ตรงนี้เราก็จะได้ต้นไม้นะคะได้ต้นไม้เสร็จแล้วเรายังขาดอะไรไป เราอยากได้ก้อนเมฆดีไหมคะข้างบนตรงนี้ปะเราไปวาดก้อนเมฆกันเราก็มาที่หน้าต่างเมื่อกี้นะคะหน้าต่างตรงนี้ที่เราทำสำรองต้นไม้ไว้ขยับมาตรงนี้นิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาวาดก้อนเมฆกันนะคะโดยคุณครูจะมีรูปร่างนะคะช่วยเหลือ ช่วยงานครูนะคะไม่ต้องใช้ดินสอนะคะตัวนี้นะคะครูจะใช้ตัวนี้ในการทำก้อนเมฆนะคะ ตัวนี้นะคะ ทำอย่างไร เรามาดูกันนะคะอันดับแรกครูก็จะเปลี่ยนสีก่อนนะคะตรงนี้ ให้ได้สี ออกโทน สีฟ้าๆนะคะโอเค แล้วสีที่2ตัวนี้นะคะคุณครูก็เข้ามา ครูจะใช้สีที่ สีฟ้าที่อ่อนลงนะคะกดโอเค พอได้2สีเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็มากดตรงถังตรงนี้ โอ้ยังไม่กดนะคะเราต้องมากดที่ก้อนเมฆก่อน แล้วก็ถังสีตรงนี้ Active ขึ้นมาเข้มขึ้นมาเราก็มากดเลือก ช่องที่2นะคะที่มีกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงกดเข้าไปนะคะเสร็จแล้วคุณครูก็ลองลากดูซิก้อนเมฆมาหรือยังก้อนเมฆมาแล้วนะคะพอมาแล้วขยายขึ้นดูซิ ตัวนี้เราไม่ต้องการเราจะใช้ยางลบนะคะมาลบตัวนี้ออกแต่ยางลบของเรานะคะลองดูลบ ยางลบของเราเป็นสีฟ้าเลยเพราะอะไรเพราะว่าสีที่2เรายังไม่เปลี่ยนให้เป็นสีขาวเราต้องเปลี่ยนก่อนนะคะให้เป็นสีขาวยางลบเราเป็นสีขาวแล้วนะคะเราก็มาลบออกเลย ลบตัวนี้ออก พอลบเสร็จแล้ว เราพอใจก้อนเมฆของเราหรือยัง พอใจยังเราลองดูดสีนะคะดูดสีตัวนี้ ดูดเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นสีอะไร ดู มันเป็นสีนี้เหรอคะ เราก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงคุณครูจะทำให้มันมีมิตินะคะใช้ดินสอนะคะ ลากลากลากมา แล้วก็เทลงไป เทก้อนเมฆตรงนี้ลงไป ขยับขึ้นมา ลากอีกชั้นหนึ่ง เทลงไป ชั้นนี้เอาให้สีอ่อนที่สุดเลย ลากขึ้นไปโอเค เทลงไป พอได้หรือเปล่า ลองไปดูซิ select กดสี่เหลี่ยมล้อมรอบนะคะกด Copy แล้วเราก็มาที่หน้าต่างตัวนี้นะคะที่เราวาดภาพต้นไม้ไว้เราก็กดวาง ก้อนเมฆเรามาแล้วหนึ่งก้อน เดี๋ยวได้ก้อนที่2ก็กด Ctrl เกิดเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายอะไรนะเครื่องหมายเหมือนสมอเรือพาก้อนเมฆก้อนที่2เดินมาก้อนที่3เดินมาก้อนที่4เดินมานะคะ ปรากฏว่า เราก็จะได้รูปนะคะธรรมชาตินะคะที่สามารถนำไปทำเป็นพื้นหลังประกอบ การทำสื่อต่างๆได้นะคะ วันนี้คุณครูก็ พามาทำแค่นี้ก่อนนะคะ เราอย่าลืมบันทึกนะคะอย่าลืมเซฟภาพของเราไว้นะคะเพราะว่า EP ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะพามาวาดอะไรแต่งเติมให้อีกนะคะในภาพนี้แหละเราก็ไปที่ไฟล์นะคะ ไฟล์ตรงนี้นะคะ Save as คุณครู พิมพ์ไว้แล้วนะคะคุณครูเซฟว่า Paint 1คุณครูเซฟไว้ก่อน Paint 1นะคะเซฟ คุณครูบันทึกไว้แล้วนะคะรอบต่อไปคุณครูก็จะเปิดภาพนี้แหละขึ้นมาเราก็จะวาดองค์ประกอบใส่เพิ่มลงไปอีกนะคะ สำหรับ EP ที่ 2 อย่าลืมนะคะ รอติดตามกันว่าครูจะพาวาดรูปอะไรดีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคลิปสื่อการสอนนะครับจากครูนุชสร้างสื่อคอมนะครับผมเดี๋ยวไปดู ภาระงานของเราในวันนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยครับลูก ก็คือ นักเรียนที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ให้วาดกับโปรแกรม Paint ตามคลิปเลยนะครับ คนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็วาดในโทรศัพท์นะครับโหลดแอปมาแล้วก็วาดในโทรศัพท์ถ้าไม่สามารถจะทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งโทรศัพท์ก็ อย่ากังวลนะครับทำในสมุดก็ได้ ทีนี้ไปดูเป้าหมายของครูกันครับผมในคลิปนี้ครูอยากได้รูปป่า นะครับป่าเกิดจากในรูปนะครับมันเกิดจากพุ่มไม้แค่พุ่มเดียว พุ่มไม้พุ่มเดียวเอามาวางต่อๆกันกลายเป็นใบไม้ ของต้นไม้ใช่ไหมครับ หลายพุ่มไม้กลายเป็นหนึ่งต้นไม้ ต้นไม้หนึ่งต้นก๊อปปี้ออกมาก๊อปปี้ออกมามันหลายๆต้นเล็กๆใหญ่ๆสูงๆต่ำๆมันก็จะกลายเป็นป่านะครับเพราะฉะนั้นรูปเป้าหมายในวันนี้ครูอยากได้รูปป่า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะลูกนะก็ลองไปทำดูนะครับป.4 กับ วิชาคอมพิวเตอร์ตอน วิชาคอมพิวเตอร์ตอนที่ 9 นะครับผมก็สำหรับ สัปดาห์นี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ